ครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผม มือนี้กับพาออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับอดอดใจไม่ไหว ไม่เห็นฮอยตีนหนูครับเอากลับมาสองสามหลัง บอกหอยสามตัว <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเบิ้งครับว่าจะเป็นไงคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับผมบ่ยาว บ่มีตัวอย่างบ่ <laughs> บ่มีตัวอย่างเลยคลิปนี้เบิ้งที่เดียวเลยนี่เคาะบอกหอยเลยเลยนี่ นี่ครับ นี่ เห็นหอยตีนหอยตีนเดี๋ยวช่างจ่อยให้เบิ้ง กับสามหลังเข้านี่จะทำงานบ่แต่ช่างจ่อยเห็นไว้สองสองห้อย เห็นไว้สองห้อย แต่เอามาสามหลังเพื่อไว้ เป็นคลิปสั้นๆครับผม น้ำยากันมด บักหอย เสียบเข้าไปครับกับดักมูดิฟายครับผม สีน้ำยากันมดเข้าไปปืดปืดปืดสามปืดครับ ไปไปเบิ้งมองดักกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งกันนี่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  เดี๋ยวช่างจ่อยเสียเบิ้งครับ ฮอยตีนครับฮอยตีนพุ่นอ่ะ นี่เห็นไหมครับพุ่นอ่ะ ฮอยมึงใหญ่มึงใหญ่เลยครับพุ่น นี่ มาทั้งพี่ครับ เห็นมาทั้งพี่เลยเดี๋ยวช่างจ่อยสิเอาไปใส่ไว้พุ่นนะอันนี้ช่างจ่อยวางไว้บ่มีมือถือ นี่ครับเดี๋ยวช่างจ่อยสิวางแอบนี่ไว้ นี่ครับผม ช่างจ่อยสิวางแอบแอบจังซี่ไว้ครับนี่ นี่ครับ นี่เออ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวผูกไว้จังหน่อยครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงครับบักหอยกับน้ำยากันมดเฮาหอยตีนจะจ่าจะจ่าไงไงยังซี่ครับผมนี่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 โอ้โห ไปเดี๋ยวไปใส่อีกหลังนึงครับผม นี่ก็เป็นทุ่งนาใกล้จะออกห่วงครับเขาตั้งท่ออะไรแง่ออกมาเบิดแล้วครับนี่ ถ้าจ้อยเห็นอีก หอยหนึ่งอยู่พุ่นครับพุ่นไปครับ นี่ครับผมเหมือนหอยมันแล่นถึงข้างหน้าครับนี่นี่เดี๋ยวช่างจ่อยสิใส่ไว้นี่ครับผม ใส่บักหอยครับสีน้ำยากันหมดแล้วก็วางลงไปเลย นี่ เดี๋ยวเป็นยังไงรอรุ่นมือเศร้าครับผม เดี๋ยวไปหาเบิ้งหลังที่สามจะได้ใส่บ่นะครับเนาะ ครับผมมาเบิ้งนี่ช่างจ่อยสิใส่หลังที่สามตรงนี้ครับ โอ้นี่ฮอยกัดเข่าครับผมนี่นี่นี่เดี๋ยวช่างจ่อยเบิ้งนี่ นี่ครับผม นี่ ฮอยกับเข่าไม่ไหมเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้นี่ก็เกือบหกโมงแล้วครับ มืดแล้วเดี๋ยวช่างจ่อยสิวางไว้นี่ครับหลังที่สามวางไว้นี่ มึงฮอยกัดเข่านะ โอ้โหแบบนี้มีรุ่นครับผมเดี๋ยวมื้ออื่นมารุ่นกันครับผมเดี๋ยวใส่ก่อนใส่ก่อน นี่ก็ตะเวนตกดินไปแล้วครับเรียบร้อยพุ่น ฟ้ามืดตึ๊บ <laughs> สามหลังครับผมใส่ไปสามหลังที่แรกเห็นสองหลัง เห็นสองหลังเห็นสองสองหม่อง ไอ้มองที่สามนี่ผมเห็นนะครับนี่มาหาไม่พอดีค่ำครับผม เห็นห้อยกัด สวยๆเลย จะเป็นหนูตัวเดียวกันหรือเปล่าครับเพราะว่าจากตรงนั้นมาก็ประมาณสามสิบเมตรนะครับเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันเบิ้งครับมืออื่น เป็นคลิปสั้นๆครับ รอลุ้นกันเบิ้งมืออื่นจะมีแต้มมีตัววะ อ่าเดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นกันครับคืนนี้บ่เบิ้งได้สามหลังนึง <laughs> แค่อดใจไม่ไหวครับเห็นห้อยตีนเริ่มเทิมเลยโอเคครับผมไปกลับบ้านก่อนครับเดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นกันครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผมพาออกมาเบิ่งกับดักหนูครับผมสามหลังหมู่บ้านนี่ โอ้โหทั้งห้อยกัดห้อย โอ้โหห้อยห้อยย่างมันก็ขีดตมนี่โอ้โหครับผม อดใจไม่ไหวครับเลยมาใส่ถิ่มไว้สามหลัง ก็ยังบ่ถือว่าเป็นการเปิดหมายดักหนูนะครับเนาะ อันนี้ทดสอบทดสอบอดใจไม่ไหวซื่อๆครับผมสามหลังครับผม ว่านช่างจ่อยกันเลาะมาหาเลาะอ่า หาเก็บผักครับ ก็เลยมาเห็น <laughs> มาเห็นหอยมัน ช่างจ่อยก็เลยลองเอามาใส่ครับผม ทั้งห้อยกัดห้อยโอ้โหห้อยมันยำทางเละเทะเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมว่าสิมีแต้มมีโตบ่ก็เหยื่อบักหอย เหยื่อบักหอยครับเอ่อน้ำยากันมดเฮานะครับเนาะ อ่ะไปครับไปไปลุ้นกันครับผม ครับผม เราจะไปเบิ้งหลังที่มันกัด ต้นเข่านะครับเละเทะเนี่ย เบิ้งเป็นหลังแรกครับผมนี่ทางมันก็ยังน้ำมันยังหลายอยู่ครับเนี่ย เลยเลาะมาหาเก็บผัก มาเห็นห้อยมันครับแต่ห้อยนี่ไม่ได้เห็นครับห้อยนี่บังเอิญมาเจอ มาหาตอนแรงค่ำๆครับเจอครับผม จะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไร โอ้ย ใช่ละ โอ้โหครับผม ห้อยมันดึงกับดัก แต่โบราณครับห้อยมันกินหอยโอ้กับดักกับบริใส่จักเทือครับผมเดี๋ยว มือแรงมือแรงมือแรงเอามาซ้ำครับผมนี่เบิ่งห้อยมันกินสั่งจอยวางไปทั้งพุ่นนี่นี่ นี่ครับนี่นี่เบิ่งห้อยมันกินหอยครับ นี่สั่งจอยหมู่บ้านที่ท้ายให้เบิ่งสั่งจอยหันมาทางนี้ครับนี่นี่มันกลับหันมาทางนี้ครับนี่โบราณครับผม โอ้ยหยิบกับดักมาบ่ถืออันครับผมเอ้า เดี๋ยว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 มือแรงมาแก้มือครับผม ไปลุ้นกันต่อครับผมหลังที่มันยำทางนี่ โอ้น่าเสียดายครับผม น่าเสียดายมากเลย โอ้ยหยิบกับดักมาบ่ถือกันครับผม สลิมมันกิน <laughs> มันเลยโบราณบ่เป็นยังครับ ปล่อยมันไว้ทำพันธุ์นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาแก้มือใหม่ โอ้โหหลังนี่โบราณครับผมหลังนี่ หลังนี่บ่เข้าใกล้เลย นี่ นี่ช่างจ่อยวางไว้นี่ครับผมนี่นี่ ไอ้นะห้อยตีนมันนะนี่นี่นี่ นี่ครับผมนี่ โอ้บ่เข้าใกล้เลยครับหลังนี่โอ้โห ไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันครับหลังที่สาม โอ้หลังเมื่อกี้บ่แตะต้องนะครับ ห้อยตีนมันเริ่มเทิมอ่ะ ห้อยมันยัง หลังที่สามที่ใส่บนคันนี่จะเป็นยังไง จะเป็นยังไงหรือว่าอยู่หลังนี้ซะแล้ว หรือว่าอยู่หลังนี้ซะแล้ว เอาครับผมกับเสียครับผม กับเสียเสือกเสีย โอ้โหครับผม ลั่นพลาด เออ โอ้นี่ครับผม ลั่นพลาดครับผมอือแสดงว่ามาอยู่เดี๋ยวมือ มือแรงช่างจ่อยเสียฟาดลั่นมาแก้มือมันครับ มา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  สองสองหลังเลย หลังหนึ่งกับบลั่นหลังหนึ่งกับลั่นพลาดเอ้า โอ้โหครับผม หลังหนึ่งกินบลั่น หลังหนึ่งลั่นพลาดครับผมโอ้โห น่าเสียดายครับ ว่างั้นละสองแต้มแน่นอนเลยช่างจ่อยวานะ เพราะว่ามันก็ห่างกันอยู่ห่างกันอยู่ประมาณสามสิบเมตรอะ ที่ใส่ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับผมเดี๋ยวช่างจ่อยจะเอาฟาลันมาแก้มือมัน หยิบกลับหลังไส้พิษเอามาพิษ น่าเสียดายครับผมน่าเสียดาย กลับมันยังขึ้นขี่กระนิมนะครับ <laughs> กับของปีที่แล้วนะครับเนาะช่างจ่อยกับบ่ได้เกาะบ่ได้อย่างมาเอามากับมาใส่เลยครับผมค่ำๆหมู่วานนี่ เออ อ่ะก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ช่างจ่อยก็ลาไปสำนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ